สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับช่วงนี้ผมก็อาจจะลงคลิปได้ช้าหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ติดงานหนักมากเลยนะครับ แล้วก็น้องๆเขาก็ติดเรียนกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดเรียนกันแล้ว ครับแล้ววันนี้ก็มาลงที่เกาะรุ่งอรุณนะครับ ตอนนี้ก็มีน้องฟิล์มมาด้วยนะ บอกเลยว่าตอนนี้แทบจะไม่มีคน on เลยนะครับใน clan แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจะมาร่วมสนุกด้วยกัน ถ้าหากว่ามีเวลาก็อยากให้จอยเข้ามานะครับ ผมก็โพสต์ไปที่หน้ากลุ่มที่เพจแล้วนะครับ ก็คือใครที่มีเวลา on ช่วงดึกๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ แนะนำตัวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมว่าจะไปสร้างแคมป์แถว shop นะครับ ไม่รู้ว่ามีคนมาสร้างไปหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็มาลงกับน้องฟิล์มแค่สองคนนะครับ ก็คือน่าจะเป็นคู่หูดูโอแล้วตอนนี้ คือไม่มีใคร on เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวฟาร์มพวกไม้พวกหินพวกอะไรไปด้วยนะครับ จะได้สร้างบ้านขึ้นบ้านเลย โอเค ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้โห ไม่มีใครมาสร้างเลยนะ ปกตินี่แถวนี้จะบ้านจะเยอะนะครับ ตอนนี้คือแบบเงียบมากเลย แต่เดี๋ยวผมวางแปลนแล้วกัน โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มแต่งเติมบ้านกันแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะออกไปฟาร์มต่อนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ในเซิร์ฟก็เริ่มจะเดือดแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขายิงกันแถวไหนนะ คือเดี๋ยวตอนนี้เหมือนว่ามีคนได้ปืนแล้วด้วยนะครับ พวกผมก็เข้ามาช้านะครับ ไป ครับ เหมือนว่าจะมีคนมานะ เมื่อกี้นี้เหมือนมีรอยเท้าขึ้นมาอยู่นะครับ ไปตามไปดูก่อน โอ้โห วิ่งหนีเลย กำน่าจะมาฟาร์มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองตามก่อนนะครับ เผื่อว่าจะมีของ มา เอาลูกโม่ต่อเลือดก่อนละกัน น่าจะเจ็บแล้วนะครับ เฮ้ย โอเค ไม่รู้มีของหรือเปล่านะ โอ้โห ตัวเปล่า ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มตันๆแล้วนะครับ ก็คือไม่มีคอนเทนต์ลงเลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาคอนเทนต์ดูนะครับ ไป เดี๋ยวไปสร้างบ้านก่อน ครับ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ เพราะว่าผมก็เล่นกับน้องแค่สองคนนะครับ แล้วก็เหมือนว่าต่างคนก็ต่างทำงานนะ ไม่รู้ว่าจะเดือดหรือเปล่านะครับ เซิร์ฟนี้ แต่ว่าอยากเดือดก็คือเลยมาสร้างบ้านแถวๆ shop ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเดือดหรือเปล่านะ ไป เดี๋ยวแต่งเติมบ้านก่อนละกัน ครับเหมือนว่าจะมีคนผ่านบ้านเราอีกแล้วนะ คือบอกเลยว่า ถ้าบ้านเราอยู่ใกล้ shop ตรงนี้จะมีคนผ่านบ่อยมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องมาย่อยของนะ ไปไหนแล้ว ไปเดี๋ยวตามดูก่อน ไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะครับ โอ้เราวิ่งหน้าตั้งเลย มีแค่ลูกซองเลยนะ ผมไม่ได้เอาปืนพกติดมานะครับ โอ้ระยะระยะอย่างไกลเลยนะ มา โอ้ โอเค ร่วงอยู่นะครับ โอ้มีแร่อยู่นิดหน่อยนะ โอ้วิ่งมาอย่างไกลเลย ไป เดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มห้องสักหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูที่ห้องสักหน่อยนะครับ ก็คือเราก็ได้การ์ดเขียวมาด้วยนะ การ์ดเขียวที่ระบบเขาทำมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะครับ เหมือนจะไม่มีกล่องอาวุธนะครับ ไปเดี๋ยวทำภารกิจเปิดบัตรแล้วกันนะครับ มีฟิวยูสิบเอง โอเค ได้ชุบมาอันหนึ่ง ไปเก็บให้หมดนะครับ ตอนนี้ต้นเกมนี้เก็บให้หมดเลย เฮ้ย เหมือนมีการ์ดฟ้าอยู่ด้วยนะ โอเค ได้การ์ดฟ้าด้วย เดี๋ยวเอาการ์ดฟ้าไปต่อยอดกัน เมืองนี้ก็มีการ์ดเขียวอยู่สองห้องเลยนะครับ โอเค ฟิวก็ไม่ค่อยมีนะครับ บ้านเรายังไม่มีปืนเลยนะครับ ตอนนี้ยังใช้ลูกซองกันอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปเปิดอีกห้องหนึ่ง เหมือนว่าจะมีคนฟาร์มไปแล้วทั้งสองห้องเลยนะ แต่ว่าการ์ดฟ้ายังอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก component แล้วก็พวกกล่องใหญ่นะครับ โอเค ได้มีดด้วย เก็บให้หมดเลยนะครับ ตอนต้นเกมนี้อะไรก็สำคัญนะครับ ไปเดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็ไปเปิดการ์ดฟ้าต่อนะครับ มาเมืองนี้ก็จะมีการ์ดฟ้ากับการ์ดม่วงนะ แต่ไอ้การ์ดเขียวผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหน ผมเดินไปแล้วหาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน โอเค ไม่รู้ว่ามีคนมาเปิดไปหรือยังนะ การ์ดฟ้า เหมือนจะมีคนมาเปิดไปแล้วนะครับ เฮ้ย มีกล่องอาวุธอยู่ โอ้ ได้ฟาร์มัสแล้วกางเกงเหล็กด้วย โอเค เออ มีการ์ดม่วงด้วยนะ โอ้พอดีเลย เดี๋ยวไปดูซิว่าการ์ดม่วงนี่จะมีคนมาเปิดไปหรือยังนะครับ มาไม่รู้ว่าจะมีคนมาฟาร์มห้องม่วงไปหรือยังนะครับ เหมือนจะมีคนมาฟาร์มไปแล้วนะ ไปดีกว่านะครับ เก็บไว้เปิดใหม่ ครับ ตอนนี้ผมก็กะว่าจะมาฟาร์มน้ำมันนะ เจอคนเฉยเลย ปั่นจักรยานอยู่นะครับ เอ้า ไม่เห็นผมด้วยนะ เขาน่าจะมาฟาร์มห้องนะครับ แล้วคือผมมีแค่ลูกซองด้วยนะ เหมือนเขาจะปั่นไปทางนู้นนะ เดี๋ยวไปดักข้างหน้าดีกว่า โอ้ย ปั่นไปอย่างไวเลย เฮ้ย จอดด้วยนะ <laughs> มา อื้อ เรียบร้อย มีของไหมเนี่ย โอ้ มีแต่ขยะนะ ยาเต็มเลย น่าจะไปฟาร์มมานะครับ ไม่มีปืนด้วยนะ ไป ไปดีกว่า ได้จักรยานฟรีด้วยนะ เดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มถังหาอะไรสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะหาแปลนกล้องใหญ่ด้วยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแปลนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ หลังนี้ก็มาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะ เหมือนจะมีคนอยู่เลยนะ หลบก่อนดีกว่า โอ้ย เหมือนจะมีปืนด้วย มา ฮะ อือ อือ โอเค ล่วงละ มา ได้ปืนละ อืม โอเค กลเบา โอ้ กระสุน พอดีเลยครับ ได้ปืนกลเบาพอดีเลย มา เฮ้ย โอ้ย เกือบไม่โดนนะครับ ลูกหมดพอดีเลย โอเค ซ้ำเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะออกมาอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมว่าจะไปเปิดการฟ้าสักหน่อยนะครับ นะ น่าจะไม่ออกมาแล้วนะฮะ ไปฟาร์มดีกว่า ไม่รู้ว่ามีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะ แล้วคือห้องฟ้าเนี่ยมันอยู่ข้างในนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันมีวิธีมองข้างในยังไงอะว่ามีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะครับ แต่คือเราต้องเปิดประตูเข้าไปแล้วถึงจะมองเห็นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีกล่องอาวุธหรือเปล่านะ เหมือนจะไม่มีกล่องอาวุธนะครับ ไปเก็บอาหารเก็บยาแล้วกัน เฮ้ย มีการม่วงอยู่นะ โอเค ถือว่าคุ้มนะ <laughs> ไม่รู้ว่าการม่วงมีคนฟาร์มไปหรือยังนะครับ เอาการม่วงไปเปิดต่อ ไม่รู้ว่ามีคนฟาร์มไปหรือยังนะครับ โอ้เกลี้ยงเลย ไม่ได้ฟาร์มสักรอบเลยนะครับ แต่เหมือนว่าจะมีแขกมาเยี่ยมบ้านนะครับ เสียงรอยเท้าอยู่นะไม่รู้ไปไหนแล้ว เราใช้แค่ลูกซองดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นตัวนะ เราไม่รู้ว่ามันมองเราอยู่หรือเปล่านะครับ ใช้ลูกซองล็อกก็พอ โอเค มาดีปะเนี่ย โอ้โห ชักปืนมาไม่ดีแน่นอน อือ อืม โอเค สองเมตร คนเบา โอ้ ของเพียบเลยนะครับ ไป เกือบตายเหมือนกัน ก็บ้านกว่า เหมือนคนที่มาเมื่อกี้นี้เขาจะรู้จักนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครนะ อ้อ น่าจะน้องเต่านะครับ น้องเต่าเขาเปลี่ยนชื่อไปนะ โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มต่อดีกว่า มาเดี๋ยวรอบนี้มาฟาร์มห้องม่วงเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะ ไป คือหลายรอบแล้วนะครับ มาคือไม่เคยเจอกล่องเลยนะ โอเค มีกล่องเขียวอยู่นะครับ กล่องดาวไม่มีนะ คือมาหลายรอบแล้วนะครับ ไม่เคยเจอกล่องดาวสักทีหนึ่ง เฮ้ย ได้ ซี โฟร์ แล้วโอเค กล่องเขียวก็ดีนะครับ ได้ ซี โฟร์ เหมือนกัน อ่า ได้ป้อมปืนด้วย โอเค โอเค เก็บไปให้หมดเลยนะครับ พวกนี้ก็สำคัญสามารถเอาไปย่อยได้นะ อาหาร <laughs> เก็บมาด้วย เดี๋ยวไปดูห้องฟ้ากันต่อ ไม่รู้ว่ามีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะครับ กล่องอาวุธไม่มีนะครับ มีแต่กล่องพวก component นะครับ มีกล่องยากล่องอาหาร โอเค ไม่เป็นไรครับ เก็บไปก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ปืนหนักนะครับ เดี๋ยวเอาได้ body FAMAS มาก็เดี๋ยวไปเรียน FAMAS แล้วก็ craft FAMAS ให้น้องๆใช้ด้วยนะ ครับ เหมือนว่าจะมีคนมาวิ่งมาบ้านนะ โห กระโดดเป็นจิงโจ้เลยนะ <laughs> ไป เหมือนเขาน่าจะยิงกับน้องอยู่นะครับ <laughs> ยิงไม่โดนเลย เป้ามันไม่ยอมล็อกให้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเยี่ยมเพื่อนบ้านสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านเรานะ สร้างบ้านไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรานะครับ เหมือนจะมีคนออนอยู่ด้วยนะ แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นพวกรัสเซียนะครับ เหมือนเขาจะออกมาเล่นอยู่นะครับ โห น่าจะเป็นปืนกลแน่เลย เดี๋ยวเราให้เขามาใกล้ๆก่อนละกัน คือระยะนี้ค่อนข้างไกลไปนะครับ อ่า อือ อืม โอ้ย โอ้โห ไม่โดน ผมจะตายแล้ว อืม โอเค โอเคครับ เป้ามาล็อกอยู่นะ โอเค ได้ปืนกลมาแล้ว โอ้โห กลเบาจะพังอยู่แล้ว <laughs> มา เซกระดูก ปั๊มยาก่อนนะครับ น่าจะออกมาเล่นอีกนะ โอ้ กลเบาเหลือ ยิงได้แค่สามสิบห้าลูกเองนะ อันนี้น้องก็กำลังเติมมานะครับ อ้อ อันนี้ก็มีน้องฟิวนะครับ เพิ่งเข้าแคนมานะครับ ก็คือถ้าหากว่าใครสนใจมีเวลาว่าง ก็สามารถจอยเข้ามาได้นะ มาเล่นด้วยกันสนุกสนุกนะครับ ช่วยกันฟาร์ม มา น้องฟิวมาช่วยแล้ว เนี่ยหาใหญ่เลย โอ้ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยนะครับ เอ้ย มันคนละพวกกันเหรอเนี่ย โอเค โอ้ ปืนลูกซองล็อกละ ไม่รู้ว่าจะเอาปืนกลออกมาเล่นอีกหรือเปล่านะ น้องสร้างบล็อกจะเล่นนะ โอ้โห ปืนไม่มีนะ มีแต่ลูกซองนะครับ มาตอนนี้ก็กลับมาเอาปืนแล้วนะครับ กะว่าจะจัดเซตไปเล่นสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเราจะออกมาเล่นหรือเปล่านะ เหมือนเขาน่าจะอยู่กันสามคนด้วยนะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นพวกรัสเซียหมดเลยนะครับ เอ้า ผมว่าผมเอา scope มานะ เอ้า กลเบาใส่ scope คูณสองไม่ได้นะครับ จบแล้ว โอ้โห อย่างไกลอ่ะ โอ้ย ยิงไม่โดนเลย ผมไม่รู้นะเนี่ยว่ากลเบามาใส่คูณสองไม่ได้นะ จบแล้ว โอ้โห ไม่ได้เอา red dot มานะครับ เอาคูณสองมา โหจะยิงไงล่ะทีนี้ โอ้โห ยิงไม่โดนเลยนะครับ ไม่มี red dot ด้วย ก็คือมันยิงมายังเจ็บเลยนะ โอ้โดนอยู่นะ เบามากเลย โอ้ย น้องล้มละกำ โอ้มันใช้ฟาร์มัสเลยนะ โห แล้วคือ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย เข้าข้างหลัง โอ้โห เรียบร้อย อ่ะ ไปลุยกันใหม่ เมื่อกี้นี้เอากลเบามานะครับ ไม่มี scope นะ อันนี้เอาฟาร์มัสมาแล้ว คูณสองด้วย อืม มันยืนทำอะไรเนี่ย ยืนเก็บของเหรอ <laughs> โอ้ ไกลอยู่นะ เอ้ย ยิงไม่โดนเลย โห โอเค ล่วงหนึ่งนะ มา ไปไหน โอ้ย ยิงไม่โดน โอ้ย สามตัวเลยนะครับ โอ้ยจบแล้วกระสุนหมด <laughs> กำแล้วผมไม่ได้เตรียมกระสุนมา โอ้ลูกซองเหลือลูกเดียวด้วย <laughs> อือ โอ้ยลูกหมด จบแล้ว เดี๋ยวรอลูกกระสุนให้น้องแล้วกัน อ่ะยังไงยังไง โอ้โห ผมจะตายละเลือดเหลือสองเอง ยังไง <laughs> โอเคน้องเก็บหมดเลยนะ ศูนย์หมดโอ้โหมูฟหมดอะไรเนี่ย โอ้ย ไอ้ศพนี้มีกระสุนเพียบเลยนะครับไม่รู้ว่าน้องเห็นหรือเปล่านะผมพิมพ์ไป ศูนย์พี่หมด โอเค โอ้โหเหมือนตอนนี้มันทุกทางเลยนะครับมีคนอยู่ข้างล่างด้วยนะแล้วก็คอยส่องอยู่ข้างบนด้วยนะครับ คือถ้าหากว่ายิงข้างบนตายแล้วก็ขึ้นไปเอาของไม่ได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ครับรอดเลยเนี่ย โอ้ เอาไงดีเอาไงดี ปืนก็ไม่มีลูก น้องน่าจะถอยแล้วนะ ไป อ่าผมกลับไปเอากระสุนมาแล้ว บอกเลยครับได้นัวแน่นอน ไม่รู้เขาจะลงมาเล่นหรือเปล่านะเหมือนอยู่ข้างบนแล้วอ่ะ เหมือนมีคนอ้อมมานะครับ โอ้ผมก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดน ทางนี้ก็จะเข้านะ เอาทางนี้ก่อนดีกว่า โอ้ย มาล็อกเป้าละ โอเค คือบางทียิงแล้วมันไม่ค่อยช่วยล็อกนะครับ เราก็ยิงไม่ค่อยเก่งเลยนะ โอ้โห ไม่ล็อกนี่เรียบร้อยเลย โอเค ได้ฟาร์มัสมีการ์ดด้วย ไป เดี๋ยวไปช่วยน้องก่อน เหมือนจะเงียบๆไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงมาอีกหรือเปล่า หรือปืนหมดบ้านแล้วไม่รู้นะ โอเค การ์ดฟ้าเก็บไว้ก่อน เหมือนเขาจะวิ่งเล่นอยู่บนบ้านแล้วนะ ไม่ยอมลงมาเลย อ่ะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนละกัน ครับ เมื่อกี้ผมก็ไป รออยู่ตั้งนานนะครับ เขาไม่ยอมลงมาเล่นเลยนะครับ เขาก็จะยิงแต่ข้างบนนะครับ เราก็เลยสร้างแคมป์ยิงกันนะ ก็ไม่ยอมลงมาอีกนะครับ ไป น่าจะไม่มาก็คือน่าจะกลับบ้านละ เฮ้ย เหมือนมีคนยิงนะ โอ้ยิงไม่โดนเลย ยังไกลเลยนะฮะ เฮ้ย มีคนวิ่งมาด้วย อ่า ไม่ตาย ไม่ตายไม่โดน โอเค ล่วงละ อีกคนนึงนะครับ อยู่ทางโน้น เดี๋ยวซ้ำตัวนี้ก่อน จะคานไปไหน อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้หลบตรงต้นไม้ไหนแล้วนะ เมื่อกี้นี้ น่าจะข้างหน้านี้นะครับ อ้อมก่อน ไปไหนแล้ว นี่ไง โอ้ย โอเค นึกว่าไปไหน แต่เดี๋ยวให้น้องเก็บแล้วกัน เหมือนเขาไม่ค่อยลงมาแล้วนะครับ เหมือนจะยิงอยู่ข้างบน อีกคนนึง มีมาเติมเหรอ เฮ้ย ลูกซอง โอเค น่าจะตัวเปล่าลูกซองล็อกนะครับ เขาใช้ลูกซองเล่นแล้ว ไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ คือน่าจะได้ปืนมาหลายกระบอกอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็มีธุระต่อด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม